6 uur is moeilijk.
Ik geloof u. <laughs> Ja, 's morgen wilde niet echt wakker. Voel me echt zwak en rampen van 's morgen. Maar ik kan niet kiezen, hè. Ploegen is ploegen.
Ja, ploegen is ploegen.
โอเค อ่ะ พี่น้องเอ้ย มาคุยกันหน่อยค่ะ ทุกคน หลังจากที่ได้ยินเนื้อหาที่แบบ โอ้โห น่าจะคุยกันบ่อยซะเหลือเกินนะ เกี่ยวกับเรื่องเมียเมียผัวผัวนะคะ บัญชีทั้งแดงทั้งดำนะ ถ้าบัญชีแดงนี่ก็คือเรื่องใหม่นะ แต่ถ้าบัญชีดำแล้วก็คือเรื่องที่ผ่านมานะคะทุกคน แต่นี่คือเพิ่งแบบน่าจะยังใหม่ๆ สดๆร้อนๆ ถ้าบอกว่าอยู่ด้วยกันกับฝรั่งอยู่มาได้ 4 ปี แล้วทีนี้ฝรั่งไม่ได้แต่งนะคะ ไม่ได้แต่งงานด้วย ไม่ได้มีอะไรที่ผูกมัดเรา แต่ดันท้องนะ ท้องกับฝรั่ง โดยที่เขาเลี้ยงดูมาโดยตลอดในระยะเวลา 4 ปีที่เมืองไทยนะคะ แต่เขาไม่เคยพามาที่นี่เลย คืออยู่ในสถานะจะบอกว่า girlfriend boyfriend ก็ได้นะทุกคน แต่สิ่งที่รู้แน่ๆเลยคือ ทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็คิดเองเออเอง เพ้อเจ้อไปเองว่าผู้ชายรักเรา เขาถึงมีลูกกับเราด้วยนะคะ ตัวนี้คิดผิดมากๆเลย แค่อธิบายนิดเดียวเราก็รู้เลยว่าฝรั่งนะพลาดนะคะ พลาดดันไปแบบเหมือนกับคือยังไงอะเนาะ เหมือนกับ one night stand นะทุกคน จะพูดอย่างนั้นดีกว่านะ แต่หลายๆคนนี่ก็คงจะเข้าใจแล้วแหละ แต่มีอีกหลายๆท่านคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว ไม่อยากจะไปเรียนรู้เรื่องนี้เลย หรือว่าไปฟังข่าวคราวที่ไหนก็ตาม นี่มันคือชีวิตของฉัน ก็จะบอกกับตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้แหละ พอบอกกับตัวเองอย่างนั้นปุ๊บ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็เกิดอย่างว่าสิคะ ฝรั่งก็ปล่อยเลยตามเลย คุณท้องคุณก็ท้องไปสิ ลูกได้ 2 ขวบ ไม่รู้ว่าเอกสารพร้อมไหม หรือว่าไม่พร้อมนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ยจะทำยังไงต่อล่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีลูกแล้วมันเป็นภาระ ก็ไม่ต้องมีตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แต่ถ้าคุณจะมีลูกเพื่อจะเอาไปมัดให้ฝรั่งอยู่ด้วย มันไม่อยู่นะทุกคน แม้กระทั่งมีทะเบียนสมรสมันก็ไม่อยู่นะ ถ้ามันจะไม่อยู่จริงๆอ่ะ นี่คือข้อเท็จจริงเลยนะคะ อยากจะให้เข้าใจ แล้วทีเนี้ยในเคสนี้นะทุกคน น่าจะเป็นในกรณีที่ว่า สงสัยฝรั่งช่วยเยอะแล้วทีเนี้ยก็คือว่า ถ้าในความเข้าใจก็วันละ1,000 2,000ยู2,000 บาทเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจ่ายกินข้าวกันอยู่แล้วนะคะ ทางฝรั่ง แต่ว่าคนไทยเนาะกว่าจะได้เงิน1,000 บาท 2,000 บาทเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร ใช่ไหม เออ คราวนี้ก็คิดเองเออเองว่าเขาน่ะ ทำเพื่อตัวเองและครอบครัวแล้วน่ะ เขาจะอยู่ด้วย เขาให้น่ะ ก็คือด้วยความเสน่หาของเขาหรือยังไงก็ตามนะ ฝรั่งนะทุกคน แต่จู่ๆแล้วบอกว่าผัวฉันหายเนี่ย ช่วยตามหาผัวให้หน่อยเนี่ย คิดใหม่นะคะทุกคน เพราะว่าฝรั่งคงจะไม่ย้อนกลับไปตายรังนะ เออ อันนี้ต้องดูดีๆ <laughs> ได้ <laughs> โอ้เพื่อนนะคะเพื่อน เขาหยอกกันทุกคน ในระหว่างคุยกัน อย่าเข้าใจผิด บอกเลยว่าการที่ได้ผัวฝรั่งแล้วนะ Ze hebt ook nog geïnteresseerd, hè, aan jouw
Shoulders.
เนี่ย spieren. <laughs> โอ้ย เพื่อนแซวก็ยังไม่รู้ตัวอีกเออเขาก็ไป <laughs> อ่ะ อย่าเข้าใจผิดเป็นเด็ดขาดทุกคนอยาก จะให้ทุกคนนะเข้าใจในเรื่อง ที่เราอยู่ด้วยกันแล้วน่ะ คือเราต้องการเข้าหาเขาเพื่อจุดประสงค์อะไร หรือเขาต้องการเข้าหาเราน่ะ เพื่อจุดประสงค์อะไร ไม่ใช่จู่ๆบอกคนโน้นคนนี้ทีว่า นี่คนนี้คือผัวฉันนะ แล้วก็ไปถกเถียงหรือว่าตบตีกันมันไม่ใช่ ฝรั่งเขามีกฎเกณฑ์ของเขา แล้วก็ประเพณีเขาไม่เหมือนกันโอเค Tot straks, hè. Misschien.
Laat maar zien.
<laughs> นี่แหละ คือเรื่องราวอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาทุกท่าน อย่าพยายามเข้าใจผิดว่ามันเฮ้ย มันคือชีวิตฉันอ่ะ ฉันไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับใคร ฉันไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับใครจริง ๆ แล้วฉันก็คือยังไงอ่ะ เขาก็คือผัวฉันเขามีลูกกับฉันแล้วอ่ะ ใช่ คุณสามารถพูดอย่างนั้นได้ แต่คุณไม่สามารถจับเขามาเป็นผัวคุณได้เลยนะ จะบอกให้ ไอ้นี่คือปวดหัวตามเลยนะ ถ้าสาวสว่างได้ยินอย่างนี้แล้วคือโอ้โห ไปอยู่ไหนมา อยากจะถามอย่างนี้เลย โลกมันหมุนเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคุณนะ ทุกคนค่ะ เวลาเราเรียนรู้อะไรนะเราพยายามเรียนรู้ในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่นั่นแหละดีที่สุด ไม่ใช่คนอื่นนะ ถ้าเรามีแฟนคนต่างชาติเราก็ต้องเรียนรู้ว่า เออ คนต่างชาติเขาอยู่กินยังไง หรือว่าเวลาเขา คบหาสมาคมกับใครแล้วเนี่ยเขาคิดเพื่อจะอยู่กับคนนั้นไหมหรือเขาคบเพื่อสถานการณ์ไหนนะคะ บางทีคิดง่ายๆนะ เขาก็จะชอบยิงประเด็นไปว่าผู้หญิงอยู่แถวแถบ เขาเรียกว่าแถบ คือ ท่องเที่ยวเลยนะคะมันก็คือซื้อกินเขาจะพูดอย่างนี้ซื้อกินนะไม่คิดอะไรเลย แล้วผู้หญิงหลงรัก หลงใคร่เขาน่ะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขานะ ถ้าเขาจะเอาคุณไปนอนด้วยหรือยังไงก็ตามนี่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เขาก็ซื้อคุณกินนั่นแหละอะพูดตามตรงเลยแต่อย่าเข้าใจผิดว่าเขาจะเอาคุณมาด้วยปากเขาก็จะหวานเหมือนกันกับทุกๆคนเลยทุกคนเหมือนกับผู้หญิงเราก็ยังปากหวานเพื่ออยากจะได้สิ่งไหนสิ่งหนึ่งในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ สนองความต้องการของตัวเองอ่ะมันก็จะเป็นทำนองนั้นนะคะอย่าเข้าใจผิดเป็นเด็ดขาด เตือนสติตัวเองให้ได้นะ ถ้าอยากจะได้ลูกเอาลูกไป เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นบอกตรงเลย แต่ถ้าคุณอยากจะได้ลูกนี่คือคลิปที่2แล้ว อย่าฝันเฟื่องเพื่อจะไปจับเขาให้เขาอยู่ด้วย นี่ห้ามทำ ห้ามทำเป็นเด็ดขาด อันนี้คือพูดบ่อยเหลือเกินนะ พูดบ่อยจนกระทั่งสาวสว่างนะ ไม่ไหวแล้ว ชักจะเริ่มแบบคือไม่เข้าใจพี่ไทยเราเหมือนกันว่า สาวๆเนี่ยเขาอยู่กันยังไงอันนี้ไม่ได้เหมารวมนะทุกคนนะ แค่พูดใน คือตัดสั้นๆไปว่าคนเราเนี่ย ถ้าเรารักจะทำอะไรหรือเราต้องการอะไรอ่ะ ให้คิดให้ไตร่ตรองให้รอบคอบแล้วใช้คำว่าเตือนสติตัวเองบ่อยๆเข้านะคะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ต้องการแล้วมันจะได้หมดทุกอย่าง บางอย่างมันก็ไม่ได้สมปรารถนาทุกๆประการนะคะทุกคนเนาะ นี่แหละฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคน เอาละสาวสว่างขอดื่มกาแฟแล้วก็จะไปต่อ คือ ตอนนี้ก็เป็นอีก2 ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะก็ เตรียมตัวกลับบ้านนะคะทีนี้ก็ถ้าใครว่างก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะหลังเลิกงานก็จะได้คุยกันเพราะว่าเนื้อหานี้น่าจะคุยกันได้ เยอะพอสมควรเลยโอเค ไว้เจอกันค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะทุกคน